มามันมีมาก ก็เลยยุติแล้วก็ cancel ทุกงาน งานที่รับไปก่อนหน้านี้ ถ้ายัง cancel ได้ก็ cancel หมดเลย เมื่อวานก็ cancel ไปหลายงาน แล้วก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่งานละเดือนหน้าก็จะเหลือแค่ประมาณสามงาน ซึ่งก็จะไม่นับ เพราะว่าถือว่าเป็นงานที่แบบว่าปลีกย่อยแล้ว ดังนั้นวันนี้จึงนับว่าเป็นวันสุดท้าย ที่อาจารย์เดินสายบรรยายธรรมแบบต่อเนื่อง non-stop มาตลอด สิบ เดือนเต็ม ไม่ได้หยุดเลย สิบ เดือนเต็มๆโรบินสันก็ไปมาหลายบริษัทโรบินสันมากเลย ไปมาเยอะไปอีสานก็ไป ที่ใต้ก็ไปมันถ้าจำไม่ผิดนะ หรือที่ไหนก็ไม่รู้ไปมาหลายที่มากโรบินสันน่าจะเป็นห้างที่อาจารย์ไปเยอะที่สุด ตั้งแต่ไปมานะแล้วก็เพราะว่าโรบินสันเหมือนจะเหมาเลยจานเลยนะพอเวลาบอกที่หนึ่งก็ไปที่หนึ่งไปที่หนึ่งไปต่อเนื่องมาก แล้วก็ที่นี่ก็เป็นโรบินสันก็ปิดท้ายด้วยโรบินสันนะปิดท้ายด้วยโรบินสันก็คือโรบินสันที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายแห่งสุดท้ายก็คือที่ชลบุรี แล้วรู้สึกว่าชลบุรีนี่จะเป็นที่ที่อาจารย์มาบ่อยที่สุดด้วย เพราะมันจะมีชลบุรีระยอง เนี่ยสองจังหวัดเนี้ยที่อาจารย์จะมาบ่อยมากอบตอบจจะเชิญบ่อยนะแล้วก็ มาจบที่นี่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เรามีโอกาสมาเจอกัน ซึ่งหลังจากนี้อาจารย์ก็จะพักผ่อนอยู่บ้านแล้ว ใครอยากจะไปเจอก็ไปเจอได้ที่บ้าน อาจารย์ก็จะเปิดบ้านให้คนเนี่ยเข้าไปพบได้ ก็ทุกวันยกเว้นวันพฤหัสขอพักหนึ่งวันต่อสัปดาห์ แล้วก็จะให้เข้าไปได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง เที่ยงเนี่ยอาจารย์จะหยุดไลฟ์สดถึงสี่โมงเย็น เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ใครจะเข้าไปก็ได้ ก็คือเข้าไปนั่งดูอาจารย์ไลฟ์สดได้แต่อาจารย์จะไม่พูดคุยด้วยแค่นั้นเอง เพราะว่าจะต้องไลฟ์สดเที่ยงถึงสี่โมง หลังจากนั้นสี่โมงถึงหกโมงเย็นก็จะมีโอกาสได้เจอกันพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ก็จะรับแขกแบบนี้ทุกวันเป็นประจำ ใครจะไปจะมาวันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนัด แต่ช่วยดูตารางนิดนึง เพราะบางทีอาจารย์อาจจะไปเที่ยวเล่นข้างนอก ไปเที่ยวเล่นหมายถึงบางทีอาจจะไปกราบครูบาอาจารย์ อาจจะไป เดินสายอะไรอ่ะอย่างเช่นออกไปเยี่ยมเยียนที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีมากแต่โดยมากจะอยู่บ้านเพราะนั้นก็พยายามดูตารางจากเพจ Facebook คนตื่นธรรมดีๆ ว่าวันไหนอาจารย์ไปก็จะแจ้งก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเผื่อว่าคนจะเดินทางเข้ามา จะได้รู้ว่าเอออาจารย์อยู่หรือไม่อยู่บ้าน แต่โดยมากจะอยู่บ้าน เพราะจะกลับมาให้ความสำคัญกับการไลฟ์สดเหมือนเดิมแล้วเพราะรู้สึกว่าการไลฟ์สดคนมันจะเยอะเราเราเราไลฟ์สดอยู่บ้านเนี่ยคนดูเนี่ยมันจะมากกว่าการที่เราเดินออก แต่เข้าใจแหละเวลาคนอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ยโอกาสในการที่เขาจะจดจ่อหรือโฟกัสกับธรรมมันจะมีมากกว่า แต่เราทำมานานแล้วขอสามเดือนสุดท้าย ให้เรามีโอกาสได้ทำไลฟ์สดอยู่บ้านทำพอดแคสต์ให้เกิดประโยชน์ต่อพวกกลุ่มคนซึมเศร้าที่เราจะเก็บบันทึกเอาไว้ให้กับคนที่ป่วยซึมเศร้าเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้เป็นช่วงสุดท้าย เพื่อที่จะในสามเดือนจะได้เก็บเก็บให้เต็มที่ในสามเดือนสุดท้ายนี้ เพราะนั้นก็จะเหลือเดือนกรกฎาสิงหากันยา ซึ่งเดือนตุลาอาจารย์จะเข้าวัดแล้ว ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องคดีความซึ่งดูจากแนวโน้มไม่น่าจะมีอะไรแต่ยังไม่ชัวร์อนิจจังไม่เที่ยงถ้ามันมีมันก็ต้องยืดระยะเวลาการบวชออกไปแต่ถ้าไม่มีก็จะเข้าวัดตามกำหนดก็คือเดือนตุลาเพราะฉะนั้นถ้ามีเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็เดินไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้กังวลกังวลกับสิ่งใดส่วนพวกเรากันเองสิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตสิ่งที่อาจารย์สอนมาตลอดระยะเวลาสามปี รวมทั้งในไลฟ์สดและสิบเดือนที่อาจารย์ออกบรรยายธรรมตั้งแต่มีชื่อเสียงขึ้นมาประมาณสักหนึ่งปีเต็มเนี่ยที่มีชื่อเสียงแบบเริ่มดังอย่างเงี้ยนะ เราจะเห็นได้ว่าอาจารย์เนี่ยพยายามในการออกบอกสอนปลุกคนให้ตื่นจากการหลับไหลในไสยศาสตร์และก้าวเข้าสู่พุทธศาสตร์คือศาสตร์ในการตื่นรู้ในตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่เราทำมาตลอดเวลา และสิ่งสำคัญที่สุดที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนี้คือเรากำลังทำให้คนเนี่ยเกิดสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตอยู่บนหลักเกณฑ์และเหตุผล ทุกวันนี้เรากลับไปถามตัวเราเองว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนหลักเกณฑ์และเหตุผลมากเพียงพอหรือยังถ้าเหตุผลเรายังไม่มากพอเราต้องพยายามทำให้ตัวเองมีเหตุผลให้มากพอการใช้ชีวิตของพวกเราอย่าไปอิงอาศัยอยู่บนความเชื่อเราต้องอิงอาศัยการใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความจริง เพราะตอนนี้เราอยู่ในชีวิตจริงนะเราไม่ได้อยู่ในโลกของการที่เราอาศัยความเชื่อเป็นเหตุดังนั้นชีวิตเราถ้าเรามัวแต่อาศัยความเชื่อเป็นที่ตั้งแต่เราไม่อาศัยความจริงเป็นที่ตั้งชีวิตเราจะทุกข์ร้อนเยอะมากถ้าเราอาศัยความเชื่อเราจะอาศัยยังไง สมมุติเรามีความทุกข์เราก็จะอ้อนวอนร้องขอรอคอยผลดลบันดาลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา บูชาไฟซัดแก่ซัดลำอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอบนบาสารกล่าวเพื่ออะไรเพื่ออาศัยความเชื่อเนี้ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความเชื่อที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยสามารถพ้นจากอุปสรรคปัญหาความทุกข์ร้อนในใจความสำเร็จในกิจการงานอยากได้งานเราก็ไปอ้อนวอนร้องขออยากประสบความสำเร็จเราก็ไปบนบานศาลกล่าว อยากที่จะพ้นจากวิบากกรรมทั้งหลายหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นกำลังจู่โจมในชีวิตเราเราก็เริ่มไปบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลแต่ความเป็นจริงนั่นมันเรียกว่าความเชื่อมันอาศัยเชื่อเอาว่าจริงหรือไม่จริงจะได้หรือไม่ได้ ดังนั้นความเชื่อเวลามันได้เนี่ย มันจะได้แบบเชื่อเอาว่าได้ แต่มันจริงไหมมันไม่จริงเราแค่เชื่อว่าเทพเทวาบันดาลให้เราแต่ความเป็นจริงมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการกระทำของเราเอง อาจจะถามว่าถ้าเราไม่วิ่งหางานงานจะวิ่งหาเราไหม ไม่มีทางถ้าเราไม่วิ่งหาความสำเร็จความสำเร็จจะวิ่งหาเราไหมไม่มีทางถ้าเราไม่วิ่งหาความทุกข์ความทุกข์จะใส่ตัวเราได้ไหมย่อมไม่ได้ ดังนั้นทุกวันนี้เราหาอะไรก็แล้วแต่เราล้วนแล้วแต่แสวงหาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมาใส่ตัวเราเองทั้งสิ้นความสุขเราก็วิ่งหาความทุกข์เราก็วิ่งหาความสำเร็จเราก็วิ่งหา แสดงว่าทุกอย่างในชีวิตเราที่เราได้ในการทุกวันนี้เราวิ่งหามัน ดังนั้นถ้าเราไม่วิ่งหามันเราจะมีความทุกข์ในสิ่งนั้นได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นในการวิ่งหาเนี่ยลักษณะตัวนี้มันเรียกว่าความอยากความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเราเองเรามีความอยากเป็นตัวตั้งอยากได้อยากมีอยากเป็นเพื่อตอบสนองความพอใจพอเวลามันตอบสนองต่อความพอใจของการใช้ชีวิตของเราไม่ได้เราก็เริ่มอะไรทุกข์ร้อนใจ พอเวลามันทุกข์ร้อนใจทำยังไงเราก็รีบพยายามจะพยายามเอาขวนขวายมาให้ได้ แม้ไม่ได้ก็ทำไงพยายามจะเอาให้ได้แม้ไม่ได้อีกก็จะเริ่มเบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านโดยที่เราไม่สนใจเลยว่าคนอื่นจะเดือดร้อนแค่ไหนแต่ขอให้เราได้ตามความพอใจของตัวเราเอง เนี่ยสันดานพวกเรามันเป็นกันแบบนี้เพราะเรายึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งว่าต้องเป็นไปตามอำนาจแห่งความเพลินพอใจของตัวเราเอง ดังนั้นหน้าที่เราคือตั้งสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะเยอะๆแล้วประคับประคองจิตใจตัวเองให้มีสติในการตั้งอยู่กับปัจจุบันว่าเฮ้ยเวลาเราใช้ชีวิตเราต้องมองเห็นโทษนะ อย่ามองเห็นแต่รสอร่อยในการใช้ชีวิตอย่ามองเห็นแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์ในการใช้ชีวิตเราต้องเห็นประโยชน์ของมันเราเห็นประโยชน์ของมันแล้วต้องมองเห็นโทษของมันด้วย เราใช้ชีวิตมันมีโทษอันต่ำทรามเสมอ เช่นเรามีความรักเราอย่าลืมว่าความรักมันจะมีความทุกข์ติดตามมาด้วยเพราะอะไรเวลารักมันนำมาซึ่งความอะไรพลัดพรากผิดหวังเวลาเรารักใครเราอย่าลืมว่ามันมีความผิดหวังพ่วงมาด้วย เวลาเรารักใครเราอย่าลืมว่าเขาจะเดินออกจากชีวิตเราไปตอนไหนก็ได้เขาจะนอกใจเราตอนไหนก็ได้เขาจะไม่พอใจเราตอนไหนก็ได้แสดงว่ามันมีความทุกข์ร้อนเนี่ยติดเนื่องในสันดานเราตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเรารู้จักตัดความอยากออกจากชีวิตเราออกบ้างให้ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของคำว่าฉันทะคือความพอใจซะบ้างมันจะนำมาซึ่งประโยชน์ในการใช้ชีวิตของเราอย่างยิ่งยวดดังนั้นกลับไปถามตัวเองว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบพอใจหรือใช้ชีวิตแบบอาศัยความอยากเป็นตัวตั้ง เราจำไว้ถ้าใช้ชีวิตแบบอยากนะอยากได้อยากมีอยากเป็นมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนเสมอแต่ถ้าเราใช้ชีวิตแบบฉันทะคือความพอใจพอใจที่จะทำสมมุติเราพอใจอาจารย์ ถ้าเราพอใจอาจารย์จริงนะไม่ว่าอาจารย์จะพูดยังไงจะพูดแบบไหนเราจะพอใจในสิ่งที่อาจารย์พูดเพราะอาจารย์จะพูดยังไงก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของใครของอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเราแค่อะไรพอใจในการฟังถ้าไม่พอใจในการฟังทำยังไงเราก็แค่เดินหลบออกไป แค่นั้นเลยแต่ถ้าเราอาศัยตัณหาคือความอยากเป็นตัวตั้ง มันจะเกิดยังไงขึ้นหรอมะเฮ้ยอยากให้อาจารย์พูดดีๆแต่อาจารย์ไม่ยอมพูดอ่ะเฮ้ยอยากให้อาจารย์ไม่พูดกระโชกห้าแต่ทำไมอาจารย์พูดอ่ะอยากให้อาจารย์ไม่พูดมึงพูดกูอ่ะทำไมอาจารย์พูดมึงพูดกูเริ่มทุกข์ไหมตัวเองเริ่มทุกข์แล้วนี่แหละความอยากเพราะเวลาเราอยากเราจะเปลี่ยนชาวบ้าน แต่ถ้าเราพอใจเราจะเปลี่ยนตัวเอง เวลาเราอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งใดเราจะเอาทุกๆอย่างกอบโกยเข้ามาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นฉันทะคือความพอใจ เราทำทุกอย่างด้วยความพอใจเราจะเปลี่ยนความพอใจนั้นเพื่อผลักออกจากชีวิตเราไม่กอบโกยเข้ามา เราจะดันออกเราพอใจในการสละ เราพอใจในการละเราพอใจในการให้เราพอใจในการแบ่งปันเราพอใจในการทิ้งความชั่วความเลวของตัวเองดังนั้นความพอใจมันจะเป็นลักษณะของการเยียวยาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ลักษณะของตัณหาคือความอยากเป็นการโลภโมโทสันกอบโกยทุกอย่างเข้าหาตามสันดานของตัวเอง แล้วมันพอใจไหมจำไว้คำว่าตัณหาหรือความอยากไม่มีปากแห่งคำว่าอิ่มพอ มันไม่มีคำว่าอิ่มเลยยัดเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ดังนั้นเราบอกว่า เฮ้ยเราจะหยุดซื้อแล้วนะเสื้อผ้าเนี่ยเต็มตู้ไปหมดแล้วมึงหยุดไหมทุกวันเนี่ยไม่หยุดกระเป๋าเนี่ยจะหยุดแล้วจะพอแล้วหยุดไหมไม่หยุดรองเท้าจะหยุดแล้วคู่สุดท้ายแล้วสุดท้ายไหมไม่สุดท้ายคู่สุดท้ายของเดือนนี้เดือนหน้ามึงซื้อใหม่ถูกต้องไหมมีเงินปุ๊บมึงซื้ออีกเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราสะสมทุกอย่างมากมายเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองแต่หยุดไหมไม่หยุดเราภาวนากับตัวเองว่ากูจะไม่เป็นหนี้อีกแล้วสุดท้ายเป็นไหมเป็นเพราะทุกครั้งที่เจอสิ่งที่อยากได้เราก็จะต้องสรรหาซื้อมันมาจนได้แม้ไม่มีตังก็จะต้องไปขวนขวายไปกู้หนี้ยืมสินเอาสิ่งเหล่านั้นเพื่อมาตอบสนองต่อความเพลินพอใจหรือความต้องการของตนเองดังนั้นสุดท้ายแล้วตัณหาคือความอยากมันเป็นไปเพื่อการตอบสนองถ้าเราจะใช้ความอยากในการดำเนินชีวิตมันจะไม่มีคำว่าพอเลยดังนั้นถ้าเราไม่รู้จักพอเราจะทุกข์ร้อนในการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรารู้จักคำว่าพอเมื่อไหร่ความสุขในชีวิตและความทุกข์ร้อนในชีวิตเรามันจะหมดลงเรื่อยๆดังนั้นหน้าที่เราเราต้องกลับไปมองตัวเราเองว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบใช้ฉันทะหรือความพอใจหรือเราใช้ชีวิตแบบตัณหาคือความอยาก ถ้าใครยังใช้ชีวิตแบบมีความอยากเราจำไว้นะเราจะยังคงมีความทุกข์ร้อนไปตลอดจนวันตายแต่ถ้าเราพอใจในทุกๆสิ่งพอแล้วฉันพอใจแล้วแค่นี้พอแล้วเราจะไม่ทุกข์ร้อนเพราะสิ่งใดเลยเพราะแม้แต่ของใหม่มาเราจะพอใจในของเก่าที่เรามีอยู่ ถ้าเรารู้จักพอใจในสามีภรรยาของตน เราจะนอกใจภรรยาสามีของตนเองได้ไหม ย่อมนอกใจไม่ได้เพราะอะไรเราพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแต่เพราะเรามีตัณหาคือความอยากอยากได้เพิ่มอยากได้คนใหม่ไม่อยากได้คนเดิมไอ้คนเดิมจากเดิมเคยน้ำหนักสี่สิบแต่ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเป็นแปดสิบแล้วจากไซส์ S มันเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เราเบื่อไซส์เดิมแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนไซส์ใหม่เพราะเรามีความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละมันเลยทำให้เราทุกข์ร้อนใจอย่างหนักหนาสาหัสในปัจจุบันขณะเดียวนี้ตอนนี้ได้เราเข้าใจหรือยังว่าถ้าเราพอใจมันจะไม่ทุกข์แต่ถ้าเราไม่พอใจมันจะทุกข์อยู่ล่ำไปอาจารย์พอใจในการใช้ชีวิตของตัวเองที่มีที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน อาจารย์พอใจในทรงผมที่ตัวเองเป็นคือหัวโล้นๆอย่างเงี้ยพอใจแล้วแต่หลายคนก็ไม่พอใจ สารแหนกับผมทรงผมกูอีกทำไมอาจารย์ไม่ไว้ผมยาวทำไมอาจารย์หัวโล้นหัวล้านทำไมอาจารย์ไม่โกนคิ้วเห็นไหมมันมีความอยากมันอยากให้อาจารย์เป็นไปตามความพอใจของมันแต่มันไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองพอประมาณ ดังนั้นใครพอประมาณในสิ่งใดได้ไม่ตอบสนองต่อสิ่งใหม่สิ่งเร้าที่ผัสสะไปกระทบต่างๆนานาชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นเยอะเลย ชีวิตทุกวันนี้อาจารย์พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี อาจารย์พอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นแม้บางอย่างมันจะไม่ได้บริบูรณ์บริบูรณ์สมบูรณ์คนยังด่าทอต่อว่าคนยังใส่ร้ายป้ายสีคนยังรังเกียจเดียดฉันแต่อาจารย์พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีแล้วในปัจจุบัน พอใจเมื่ออาจารย์พอใจอาจารย์จึงไม่ต้องทุกข์ร้อนกับสิ่งใดไปไหนถ้าซื้อได้ก็ซื้อซื้อได้แต่มันเกินกว่าความจำเป็นที่ตัวเองจะต้องซื้อเราก็ยุติไม่ต้องซื้อเพราะอะไรเราพอใจกับสิ่งที่มีอาจารย์พอใจกับเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายซื้อเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายอาจารย์พอใจกับบ้านที่ตัวเองอยู่อาจารย์พอใจกับอาหารการกินที่ตัวเองกินอยู่ในปัจจุบันอาจารย์พอพอใจกับแวดล้อมบริวารที่มีอยู่ในปัจจุบันอาจารย์พอใจเมื่อก่อนอาจารย์ดังมากกว่านี้เยอะ ช่วงพูดแตกใช่ไหมใครก็แห่แหนเข้ามาแต่ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้คนไม่แห่แหนดูสิเนี่ยยืนกันเต็มไปหมดล้นล้นที่ไปหมดจะไม่มีที่จะนั่งแต่ทุกวันนี้มันมีเข้ามาแต่มันน้อยกว่าเมื่อก่อนตอนช่วงที่ดังมากๆเมื่อก่อนอาจารย์มีรายการวิ่งเข้ามาทุกวันแต่ทุกวันนี้ไม่มีรายการอีกแล้วแต่งานบรรยายธรรมยังมีอยู่เรื่อยๆแต่ทุกวันนี้ปิดรับหมดแล้วถามว่าวันนั้นอาจารย์พอใจไหมอาจารย์ก็พอใจและวันนี้ลดลงอาจารย์ยังพอใจไหมอาจารย์ก็ยังพอใจไม่ว่าจะน้อยลงกว่านี้อาจารย์ก็ยังพอใจเพราะอะไรอาจารย์รู้จักพอประมาณและอาจารย์ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมและอาจารย์ยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่าง เดินสู่ความเสื่อม วันหนึ่งเราเคยมีชื่อเสียงเยินยอสรรเสริญแค่ไหนวันหนึ่งมันก็เสื่อมในชื่อเสียงเยินยอสรรเสริญได้เหมือนกัน อาจารย์ตั้งใจเจตนาตั้งแต่วันแรกว่าวันนี้เราดังได้วันหน้าเราก็ดับได้ แล้วเราจะดับตัวเองก่อนที่คนอื่นจะดับเราด้วยซ้ำเราจะปิดสวิตช์ตัวเองด้วยการไปบวชเราจะไม่รอให้ทุกอย่างมันเดินออกจากชีวิตเราไปเพราะเราวางแผนทุกอย่างไว้อย่างดีแล้วเราวางทุกอย่างไว้อย่างรอบคอบตามเหตุสมเหตุสมผลก็มาแล้วนี่คือสิ่งที่อาจารย์พอใจไม่ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็จะพอใจในสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเพราะอะไรสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอาจารย์ยอมรับทุกอย่างในผลของการกระทำว่าคนด่าเรานี่แหละผลจากการกระทำที่เราเคยทำไว้ต้องก้มหน้ารับมันไปคนเกลียดเราใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงนี่แหละเป็นผลจากวิบากกรรมในอดีตชาติที่เราเคยไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นไว้ที่เราเคยไปโกหกมดเท็จไว้เพราะวิบากอย่างเบาของการพูดโกหกเป็นไปเพื่อมีคนใส่ร้ายป้ายสีหรือกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงอาจารย์จึงพอใจต่อการยอมรับสภาพของวิบากกรรมที่ตัวเองต้องรับผลในปัจจุบันเพราะอะไรเพราะนั่นคือการกระทำของตัวเราเองแม้มันจะเป็นการกระทำในอดีตชาติก็ตามจะเป็นการกระทำในปัจจุบันก็ตามอาจจะต้องรับผลไม่ว่าจะเป็นกรรมในอดีตจะเป็นกรรมในอนาคตหรือจะเป็นปัจจุบันขณะกรรมนี้ก็ตามปัจจุบันกรรมนี้ก็ตามสุดท้ายใครเป็นคนทำกรรมนั้น เราเป็นคนทำกรรมนั้นแล้วใครต้องเป็นคนรับผลของการกระทำนั้นก็ต้องเป็นเราแต่ปัญหาคือเราไม่เคยยอมรับตามความเป็นจริงว่าเนี่ยมันคือการกระทำของตัวเราทั้งหลาย เราไม่ยอมรับว่าการเป็นหนี้มันเกิดจากสันดานไม่รู้จักพอของเราเราหารายได้ได้น้อยกว่ารายจ่ายที่เราจ่ายออกไปเราไม่พอใจเราก็เลยไปกู้หนี้ยืมสินชาวบ้านมาแล้วเราก็มานั่งเดือดเนื้อร้อนใจกูไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ทำไมต้องมารับวิบากกรรมจากการเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายแต่เราลืมไปว่านั่นคือผลจากการกระทำของเราทำไมแฟนต้องนอกใจเราทำไมแฟนต้องทิ้งเราไปเพราะอะไรเราก็มานั่งร้องไห้คิดว่าเราเป็นคนดีคิดว่าเขาเป็นคนชั่วแต่เราลืมไปว่าเราคือคนที่ทำให้เขาเดินออกจากชีวิตเราไป ถ้าเราดีจริงจะไม่มีใครเดินออกจากชีวิตเราแต่เพราะเราดีไม่จริงไงบางทีเราเอาแต่ใจมากเกินไปบางทีเรามีความเลรวนแปรปรวนเปลี่ยนแปลงมากเกินไปจนตัวเราเองมองไม่เห็นความหยาบชั่วของตัวเองแต่เราคิดว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วด่าเขาที่เดินออกจากชีวิตเราไปว่าเขาเป็นคนชั่วแต่ความเป็นจริงเราอาจจะชั่วก็ได้จนเขาอดทนเราไม่ได้จนเขาต้องเดินออกจากชีวิตเราไป ดังนั้นเราต้องยอมรับทุกการกระทำในการใช้ชีวิตของตนเองเลิกโทษคนอื่นแล้วกลับมาโทษตัวเองการโทษคนอื่นไม่ได้ทำให้เรามีความสุขยิ่งโทษคนอื่นมากเท่าไหร่ตัวเองยิ่งมีความทุกข์มากเท่านั้น เราโทษผัวเก่าเราโทษเมียเก่าเราโทษแฟนเก่าเราว่ามันชั่วแบบนั้นมันนอกใจเราแบบนี้ทำไมมันถึงมีความสุขก็เพราะเรามัวแต่โทษคนอื่นคนอื่นมีความสุขไปตั้งนานแล้วและเขาก็ไม่คิดจะกลับมาโทษเราเขาถึงได้เริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่อย่างมีความสุขของเขาได้แต่เรายังโทษคนอื่นไม่เลิกยังจมอยู่กับอดีตไม่ยอมเดินออกไปอยู่ในอนาคตหรือปัจจุบันขณะตัวเราเองย่อมเดินสู่ความทุกข์ร้อนในปัจจุบันด้วยการไม่ move on ออกจากความทุกข์ที่อยู่ในปัจจุบันตรงหน้า ดังนั้นหน้าที่เรายอมรับซะว่าทุกอย่างที่เป็นความทุกข์ในชีวิตเราเราเป็นคนไปสรรหาเอามันมาใส่กระบาลตัวเองจนทำให้ตัวเองต้องเศร้าหมองเสียใจปวดหัวไมเกรนเครียดคัดเพราะการที่เราไปสรรหาความทุกข์โศกโรคภัยเหล่านี้มาใส่ใจของตนเองจนเดินสู่ความเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองเมื่อเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองแล้วหาทางแก้ไม่ได้ ก็เลยเอาเรื่องเหล่านี้ไปเบียดเบียนเดือดร้อนชาวบ้านเขาด้วย ด้วยการไปด่าทอต่อว่าชาวบ้านด้วยการไปใส่ร้ายคนอื่นด้วยการไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดกามไปพูดโกหกไปดื่มสุราไปพูดยุยงชาวบ้านแต่การไปพูดคำหยาบไปพูดเพ้อเจ้อไปโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นไปมีใจอาฆาตพยาบาทไปมีความเห็นผิดจากหลักของความสัจจะความจริงเราเลยเบียดเบียนคนอื่นเต็มไปหมดเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยโทษตนเองไม่เคยคิดจะกลับมาแก้ไขสันดานคือการกระทำของตนเอง ดังนั้นวันนี้เริ่มต้นใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัยแล้วกลับมาถึงความสำรวมระวังไม่กลับไปทำสันดานชั่วๆเร็วๆแบบนั้นอีกถ้าเรายอมรับตัวเองได้ว่าตัวเองชั่วถ้าเรายอมรับตัวเองได้ว่าตัวเองเลววันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จได้แต่ถ้าเราไม่เคยยอมรับตัวเองเลยว่าตัวเองชั่วไม่เคยยอมรับเลยว่าตัวเองเลวเราจะไม่มีวันดีขึ้นกว่าเดิมได้เลยถ้าคนเราไม่รู้จักยอมรับความจริง จะไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงนั่นแหละเมื่อนั้นชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงได้ ตอนที่อาจารย์ล้มเหลวจนล้มละลายอาจารย์ไม่เคยยอมรับตามความเป็นจริงเลยคิดว่าตัวเองเก่งแต่ทำไมต้องล้มเหลวแบบนี้คิดว่าตัวเองดีทำไมเทพเทวาไม่ปกปักรักษาคุ้มครองเราเราไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำทุกวันแต่ทำไมเทพเทวาถึงไม่อวยพรไม่ดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เราสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน แต่เราไม่เคยยอมรับตามความเป็นจริงเลยว่าทุกอย่างที่เรารับผลการกระทำอยู่ในปัจจุบันเป็นการกระทำทางกายวาจาใจอันทุจริตของตนเอง จนเดินมาสู่ความล่มจมล้มเหลวแต่วันหนึ่งอาจารย์ถึงความสำรวมระวังยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่านี่คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันทุจริตของตนเองดังนั้นวันนี้เราเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงจิตใจกายวาจาของตนเองสมัยจากทุจริตเราจะเปลี่ยนมันใหม่ให้เป็นสุจริตในปัจจุบันขณะเดี๋ยวนี้ตอนนี้ อาจารย์เลยอดทนอดกลั้นในการที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองในตลอดทุกวันถึงขั้นกลืนเลือดกลืนเนื้อร้องไห้น้ำตาไหลอยากจะทำชั่วแต่ต้องห้ามตัวเองไม่ทำอยากจะโกหกแต่ต้องห้ามให้ตัวเองไม่โกหกอยากจะยุยงอยากจะนินทาว่าร้ายเพราะเราเคยนินทาคนอื่นมาก่อนแต่ปัจจุบันต้องห้ามตัวเองไม่ให้นินทาว่าร้ายใคร จากเดิมเวลาเจอความทุกข์ต้องโทรไประบายกับกับเพื่อนกับฝูงกับพี่กับน้องแล้วก็เอาญาติโกโหตุกาตัวเองมานั่งนินทาเอาคนนู้นคนนี้มานั่งนินทาว่าร้ายไปนินทากับคนรอบตัวแต่ตัวเองต้องมานั่งก้ำกลืนฝืนทนอดทนอดกลั้นในการไม่นินทาใครทั้งทั้งที่คำนินทามันสนุกมากทั้งทั้งที่คำนินทาเรารู้สึกว่ามันช่วยผ่อนคลายชีวิตเราได้มากมันทำให้เราปลดเปลื้องความเครียดไปได้เยอะแต่มันเป็นโทษเป็นภัยเราเห็นโทษของการนินทายุยงชาวบ้านแตกกันมากเราจึงยุติการกระทำนั้น ขวนขวายอย่างถึงที่สุดในการจะเดินออกจากความเลวความชั่วนี้จนในที่สุดอาจารย์เดินออกจากมันได้ ฝึกฝนอบรมตัวเองจนทำความเพียรอย่างถึงที่สุดแล้วจนมันเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานจนการกระทำทางกายวาจาใจของอาจารย์เปลี่ยนใหม่หมดชีวิตค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเลิกโทษคนอื่นกลับมาโทษตัวเอง โทษตัวเองผลจากการกระทำแต่ไม่นอนจมในความทุกข์ที่โทษตัวเองนั้น การโทษตัวเองของอาจารย์อาจารย์โทษตัวเองด่าตัวเองเสร็จแล้วลุกขึ้นเปลี่ยนตัวเองใหม่ไม่ใช่ไปนอนจมเศร้าสร้อยเหงาหงอยกับการที่ตัวเองทำผิดทำพลาดไม่พลาดใช่ไหมแก้ไขใหม่อย่ากลับไปทำเรื่องเดิมเพราะเรารู้แล้วว่าประสบการณ์มันมีมันมีว่าถ้าเราทำแบบนี้เราจะล้มเหลวแบบนี้เราจะพลาดแบบนี้เรามีประสบการณ์แล้วดังนั้นเราจะเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตแบบใหม่เปลี่ยนแปลงการกระทำใหม่โดยยึดหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเกณฑ์เอาหลังอิงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายึดตามหลักเกณฑ์แห่งหลักอริยสัจสี่เรียนรู้ทุกข์คืออะไรเรียนรู้ต้นเหตุของความทุกข์คืออะไรเรียนรู้การดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์คืออะไรและเรียนรู้วิธีการดับไปโดยไม่เหลือความทุกข์คืออะไร เมื่อเราตัดใจตัวนี้ได้แล้วเริ่มต้นใช้มรรควิธีของพระพุทธเจ้าในการแก้ไขของตัวเองด้วยการทำศีลสมาธิปัญญาให้เต็มรอบทำอย่างถึงที่สุดทำอย่างอดทนอดกลั้นทำด้วยความกล้ากล้าอาถรรพ์ในการเดินออกจากความชั่วความเลวนี้แรกๆมันเหนื่อยมากแรกๆมันหนักมากแต่เมื่อทำไปจนเกิดความเคยชินทีนี้มันชินของมันเองมันไม่ถึงความต้องไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้วเพราะอะไรมันชินแล้วตื่นมาต้องตื่นแบบนี้ทุกวันต้องทำแบบนี้ทุกวันต้องกินข้าวด้วยการพิจารณาแบบนี้ทุกวันต้องพิจารณาเห็นโทษทุกอย่างในการใช้ชีวิตแบบนี้เป็นประจำทุกวันจนมันเกิดความเคยชินเหมือนเราตื่นมาทำงานทุกวันน่ะช่วงแรกๆแม้ไม่อยากจะตื่นแค่ไหนก็ตามแต่ต้องตื่นนะต้องตื่นเพราะเป็นความรับผิดชอบของเราวันหนึ่งก็ตื่นเป็นประจำทุกวันเช้าจะหลดเย็นทำงานเป็นประจำเป็นพระเทิมทุกวันจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานชีวิตเราก็จะเจริญขึ้นได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของเราคืออะไร กลับมาดูตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เลิกดูคนอื่นการดูคนอื่นไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแต่การดู ได้นั่นแหละวันนั้นจะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ อาจารย์เลิกดูชาวบ้านแล้วกลับมาดูตนเองเมื่ออาจารย์กลับมาดูตนเองได้วันนั้นแหละถึงการมีความสุขในปัจจุบันขณะของตัวอาจารย์เอง วันนี้อาจารย์เลก้าบรรลือสีหนาทได้ว่าอาจารย์มีความสุขมากกว่ามีความทุกข์อย่างมากเพราะอะไรเพราะอาจารย์สำรวจตัวเองตลอดเวลาและกลับมาแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองตลอดเวลาเราทำกันบ้างแล้วหรือยังเริ่มต้นในการมีความเพียรในการกลับมาสำรวจตรวจตาตัวเองเริ่มต้นในการทำความเพียรในการกลับมาแก้ไขสันดานทางกายวาจาและใจของตนเองจากสันดานทุจริตเปลี่ยนเป็นสันดานสุจริตเริ่มต้นในการทำสันดานแบบนี้กันแล้วหรือยังเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยังถ้าเปลี่ยนแปลงได้เตรียมตัวรอได้เลยวันหนึ่งผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตเราแน่นอนแต่ถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนเมื่อไม่มีอะไรเปลี่ยนก็ก้มหน้ารับชะตาชีวิตตัวเองแบบเดิมๆต่อไปเพราะเราไม่คิดจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไร วันนี้เราทำงานเช้าชามเย็นชามได้เงินเดือนเดือนละหมื่นห้าแล้วถ้าต่อไปเรายังคงทำงานเช้าชามเย็นชามมันก็จะได้เงินเดือนเดือนละหมื่นห้าแบบนี้ตลอดไปทั้งชีวิตจนวันตาย แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองใหม่พัฒนาตัวเองสร้างภาวะของความเป็นผู้นำมีทักษะในการใช้ชีวิตแสดงศักยภาพในการทำงานอย่างเต็มที่ให้เจ้านายเห็น วันนี้จากเงินเดือนหมื่นห้าวันหน้ามันจะขยับไปเป็น สองหมื่น สองหมื่นห้า สามหมื่น สามหมื่นห้า สี่หมื่นแล้วจากพนักงานธรรมดามันจะขยับไปเป็นหัวหน้ามันจะขยับไปเป็นผู้จัดการมันจะขยับไปเป็นผู้บริหารแล้ววันหนึ่งจะขยับไปเป็นเจ้าของกิจการได้ ทุกอย่างมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดเราวางไว้ว่าทุกอย่างอนิจจังไม่เที่ยงเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสมอสิ่งใดไม่เคยมีมาในชีวิตเราเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะมีมาและสิ่งใดที่เคยมีมาแล้วในชีวิตเราเดี๋ยวมันก็จะสาบสูญหายจากชีวิตเราไป ดังนั้นอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าทุกอย่างมันต้องอยู่กับเราไปตลอดจนวันตายเพราะวันใดวันหนึ่งข้างหน้ามันจะเดินสูญหายจากชีวิตเราไปก็ได้ จำไว้ทุกอย่างมีการเกิดปรากฏเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องเสื่อมปรากฏไปเช่นเดียวกันอย่ายึดว่าเมื่อเกิดแล้วมันจะอยู่กับเราไปตลอดถาวรนิรันดร์เกิดแล้วก็ดับได้มีแล้วก็เสื่อมได้อยู่กับเราแล้วก็สูญสลายแตกทำลายไปได้รักกันมากขนาดไหนก็เลิกรักกันได้อยู่กับความเป็นจริงในการใช้ชีวิตอย่าอยู่กับความเชื่องมงายไร้สาระในการใช้ชีวิตอยู่กับหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผลในการใช้ชีวิตอย่าอยู่บนหลักความเห็นความเชื่อของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นในการใช้ชีวิต ถ้าเราอยู่บนหลักเกณฑ์และเหตุผลตามหลักคำสอนชีวิตเราจะมีความสุขถ้าเราอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อเชื่อเอาว่าจะได้เชื่อเอาว่าจะมีเชื่อเอาว่าจะดีชีวิตเราจะไม่มีความสุขแล้วชีวิตเราจะใช้ชีวิตแบบยากลำบากมากเพราะเราอาศัยความเชื่อไม่ได้อาศัยความจริงคนที่ใช้ชีวิตแบบอาศัยความจริงคนคนนั้นจะมีความทุกข์น้อยเพราะอะไรเพราะเขายอมรับบนพื้นฐานของความจริงได้ทุกเรื่องแต่ใครก็ตามใช้ชีวิตอยู่บนความเชื่อเขาจะเชื่อเอาว่าจะสำเร็จเชื่อว่าจะได้เชื่อว่าจะมีเชื่อว่าจะรวยเขาจะเชื่ออย่างเดียวแต่จะไม่ถึงความสำเร็จตามความเชื่อนั้นเลยเพราะอะไรเพราะเขาลงมือกระทำตามความเชื่อของเขาไม่ได้เมื่อเขาเชื่อเขาจึงถึงการอ้อนวอนร้องขอรอคอยผลโดยบาดาลแต่ไม่สร้างเหตุแห่งการการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเอง ดังนั้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เริ่มต้นศึกษาตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพัฒนาจิตใจพัฒนาชีวิตตัวเองให้ถึงที่สุดแล้วมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตในปัจจุบันเดินตามรอยทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เชื่อมั่นว่าธรรมะพุทธเจ้ามันไม่ยากเกินไปกว่าวิสัยที่มนุษย์อย่างเราจะรู้ได้ อาจารย์รู้ได้พวกเราก็ดูได้อาจารย์เป็นบุคคลที่เคยล้มเหลวล้มเหลวแล้วก็เป็นคนไม่ได้ฉลาดด้วยแต่วันนี้อาจารย์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองตามหลักคำสอนจนตัวเองขึ้นมาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะคำสอนพระพุทธเจ้าถ้าอาจารย์ไม่มีคำสอนพระพุทธเจ้าในวันนั้นมันจะไม่มีอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมในวันนี้มันไม่มีทางและจะไม่มีพวกเรามายืนอยู่ตรงนี้ไม่มีพวกเรามานั่งอยู่ตรงนี้มันจะไม่มีคนตื่นรู้ตื่นธรรมกระเตื้องทั้งประเทศได้มากขนาดนี้มันจะไม่มีคนเดินออกสายบรรยายธรรมมากมายแล้วมีคนไปยืนรอที่จะฟังธรรมะมากขนาดนี้มันจะไม่มีดังนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ให้เรากลับไปเริ่มต้นในการศึกษาเล่าเรียนศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าของตนเองโดยส่วนเดียวระลึกนึกถึงธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวระลึกถึงพระอริยสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแก่โลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าคือครูบาอาจารย์ตามวัดวาอารามที่ปฏิบัติได้ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงแล้วปฏิบัติชอบแล้วปฏิบัติได้ตามคำสอนของพระองค์แล้วนั่นแหละเป็นเนื้อนาบุญแก่เราเหมาะสมแก่การเป็นครูบาอาจารย์แก่เราควรแก่การลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะ ดังนั้นขอให้เราพิจารณาทุกอย่างอย่างแยบคายอย่างเต็มที่แล้วเราจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขในปัจจุบันขณะกันสักที โอเคเข้าสู่ช่วงคำถาม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอตอบคำถามด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะช่วงแรก ใครรู้สึกว่าจะนำคำสอนของอาจารย์เบียร์ไปใช้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะในการนำคำสอนนะคะ